สวัสดีครับ วันอังคารที่ 10 กันยา 67 นะครับ แน่นอนเรื่องของ Geographic Risk เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกคนกำลังเฝ้าระวังยูเครนกับรัสเซีย ซึ่งโจมตีกันไปมาวันละ100เที่ยวนั้น รัสเซียก็ยึดเมืองเข้าไปเรื่อยๆ อาวุธสงครามที่ทางสหรัฐและนาโต้ส่งไปนั้น EU จะมีปัญหายิงไปถึง 1,000 กิโลได้หรือไม่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วล่ะครับ เพราะจากนั้นจะเป็นขยาย เกิดสงครามมากยิ่งขึ้นได้แน่ และอาวุธนิวเคลียร์จะเกิดใช้ขึ้นมาทางเทคนิคอย่างไร นี่คือสิ่งที่การตัดสินใจของปูตินรัสเซียและกับโจไบเดนที่ยังเป็นประธานาธิบดีอยู่ จนกว่าวันที่ 5 November ที่จะเลือกตั้งกันระหว่าง คามาลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่ง สูสีกันอยู่โพลครั้งสุดท้ายอยู่ที่ว่าจะเป็นชิงธงกันใน 2 เดือนสุดท้ายนี้จะเป็นอย่างไร แน่นอนครับณขณะเดียวกัน EU ก็มีปัญหานะครับในการเลือก ผู้แทนกันใหม่ และมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน อย่างน้อยนาโต้ทั้งหมดนะครับ เยอรมันแสดงออกมาชัดเจนแล้วครับ ไม่ให้เงินและไม่ให้อาวุธ เพราะเศรษฐกิจอ่อนแอมากอย่างที่ราฟชูตนายกรัฐมนตรีของเยอรมันได้พูดเอาไว้และหลายหลายประเทศ แม้แต่ในโปแลนด์ที่ใกล้ชิด กับยูเครนกับรัสเซียนั้นก็จะไม่ส่งให้แล้วล่ะครับ นี่คือปัญหาเพราะเศรษฐกิจยุโรปของ EU นั้นและนาโต้กำลังอ่อนแอหนักสุดๆ และมีปัญหาภายในประเทศเรื่องของผู้อพยพ และมีการประท้วงอดอยากปากแห้งกันเริ่มชัดเจน เหมือนกับที่อเมริกาแน่นอนในอนาคตหลังการเลือกตั้งจะอะไรจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะการกีดกันการค้าตามนโยบายแข็งกร้าวนั้นของทั้งสภาสูงและสภาล่างในสหรัฐอเมริกาต่อประเทศจีน ในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ชิปและแผ่อิทธิพลให้ partner แม้แต่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และแถบทุกคนใน EU จะต้องทำตามในอเมริกา นี่คือภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ ที่จะเป็นปัญหาหนัก เพราะจีนนั้นพัฒนามาตลอด 20 ปี 30 ปีที่เร่งเร็วมาก และผลิตอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้ามาเป็นผู้นำ และทำให้ธุรกิจ WM ของเยอรมันนั้นล้มละลายและปิดตัวลงแม้แต่ Volkswagen 87 ปีนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมด และต่อไปในอเมริกาก็คงเช่นเดียวกัน จะต้องใช้ฐานอำนาจของภาครัฐต่างๆ จะต้องอุดหนุนเกื้อกูลทำให้การแข่งขันสูงมากในด้านอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่จะแทนน้ำมันสันดาปฉันไม่แปลกใจแล้วครับ sector น้ำมันในอนาคตก็จะลดลงแน่นอน ไม่ว่าจะ Bank of America หรือโบรกใหญ่ๆในอเมริกาที่ recommendation ว่าน้ำมันปีหน้าจะเหลือแค่ 70-75 เหรียญเท่านั้นเอง เพราะอย่างน้อยความต้องการลดลงและการภาคผลิต การเพิ่มขึ้น 3 ล้านถึง 5 ล้านบาร์เรลต่อวันของ OPEC หลังจากที่ cut มาตลอด 2 ปีที่ผ่านมานั้นก็จำเป็นแหละครับ นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ทั้งหมดของภาวะเศรษฐกิจโลก ชัดเจนนะครับ Asset Allocation ยังไงซะก็พุ่งเป้ามา Emerging อยู่ในเรื่องของ DM กับ EM เพราะว่าเฟดต้องลดดอกเบี้ยแล้วล่ะครับ ในกลางเดือนนี้จะเป็น 0.25 ดีที่สุดคือ 0.5 นี่คือภาพรวมเพราะเศรษฐกิจ soft landing เกิดขึ้นในอเมริกา แน่นอนทั่วทุกรัฐมีปัญหาหนักขึ้น การ asset allocation จะเห็นการเคลื่อนย้ายเงินทุนเข้ามา และสิ่งที่ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาสำหรับตลาดหุ้นไทย การเมืองของไทยนั้นก็คงเรื่องของการฟ้องร้องไป รัฐบาลนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนไม่ทราบ แต่อย่างน้อยกรรมติดจรวดของทุกคนที่ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีทั้งนั้น แต่ยังโชคดีที่ตั้งแต่นายกเศรษฐาต่อเนื่องมาจากนายกประยุทธ์นะครับ ทะเลอันดามันที่เป็นเชื่อมในระหว่างกัมพูชากับไทยนั้นเรื่องของแก๊สธรรมชาติที่จะตกลงในอนาคต 2 ปีข้างหน้า เราก็จะได้ต้นทุนพลังงานที่ถูกลง และมาเกื้อหนุนเศรษฐกิจในประเทศทั้งกลุ่มปิโตรเคม แล้วก็ต้นทุนภาคผลิตของไฟฟ้าทุกอย่างก็จะดีขึ้น ฉะนั้นโดยภาพรวมทั้งหมดเป็น opportunity นะครับ กองทุนของวายุภักษ์2ที่จะเกิดขึ้นอย่างน้อยประเภทกกับประเภทขอที่จะขายให้ภาคประชาชนตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 18 ประชาชนก่อนแล้วขยายขายให้กับสถาบัน ซึ่งมี 5 แบงก์สนใจที่จะลงทุนในวายุภักษ์และภาครัฐแน่นอนประเภทขอ ชัดเจนนะครับ 150,000 ล้านจะโดดเข้ามาในตลาดหลังจากการขายเสร็จสิ้นไปแล้วใน 1 ตุลาคม อย่างน้อยๆ ต้องมีเงินเข้า 3-4 หมื่นล้าน ที่จะซื้อหุ้นในเดือนพฤศตุลาคมจนถึงสิ้นพฤศจิ แล้วก็ธันวาคือไตรมาสที่ 4 จะเห็นกระโดดขึ้นแน่นอนในเรื่องของ SET Index 1,500 1,500 จุด และการ cover short ของกองทุนต่างประเทศปีนี้ 150,000 ล้าน ตอนนี้ได้ซื้อไป 20,000 เข้าไปแล้วนะครับ แน่นอนแล้วครับ จากนั้นก็ต้องทยอยซื้อแข่งกับวายุภักษ์2ที่จะมีเข้ามาในตลาดประมาณ 40,000 ล้าน cover short ก็ต้องมีเห็น 50,000 ล้านอย่างต่ำๆ โดยเฉพาะกลุ่ม real sector ทั้งหมดที่ถูกถล่มมามากก็คือ banking อย่างที่ผมเคยพูดไว้แล้ว แล้วก็กลุ่มของ Green Energy ทั้งหมด ESG ที่เป็นฐานในการเลือกหุ้นนั้นแน่นอนครับดูโปรไฟล์ตรงนี้ให้ดีศึกษาแต่อย่างน้อยก็คือ Ready Data Center Cloud Center ที่จะเป็นฐานใหญ่ และอุตสาหกรรม EV ที่จะเป็นฐานใหญ่ผลิตของประเทศไทยออก แล้วก็ชิป Semiconductor ที่จะต้องเป็นทั้ง quantum chip แล้วก็ AI chip High End ทั้งหมด กระโดดเข้ามาลงทุนใน Emerging Market โดยเฉพาะ Southeast Asia และประเทศไทยก็ได้ด้วย ภาพรวมยังยืนยันว่าเป็นจังหวะ consolidate นั้นเก็บหุ้นให้ดีนะครับ ด้วยเม็ดเงินโถมมหาศาล และดอลลาร์จะอ่อนแอลงชัดเจนในอนาคต 2-3 ปีข้างหน้า สกุลทองคำจะเป็น reserve ก็จะเป็นสวิงขึ้น สวิงขึ้นสวิงลงตลอดเวลาในของกลุ่มทองคำและกลุ่มของ Equity สำหรับหุ้นไทยนะครับ จะเป็นจังหวะด้วยเม็ดเงินโถมเข้ามาจนถึงกลางปีหน้าไม่ต่ำกว่าแสนถึง150,000ล้าน ชัดเจนทั้ง cover short ด้วยรวมเป็น200,000ล้านได้แน่ แล้วจะเห็น SET Index ทะลุขึ้นไปทดสอบที่ 1,750 จุดถึง 1,800 จุดในครึ่งปีแรกสำหรับปีหน้า นี่คือภาพรวมฉะนั้นหุ้นที่จะกลับมาหลังจากถูก short ไปเยอะมากที่สุด ก็คือ banking และกลุ่มของปิโตรเคมที่เป็นฐานผลิตของอุตสาหกรรมต่างๆ แล้วก็กลุ่มของ แน่นอนครับ Data Center Call Center คือ True กับ Advance ก็จะวิ่งขึ้น Advance ก็ทะลุ 300 บาทได้แน่นอน กลุ่ม Banking BBL Bank หรือ SCB โดยเฉพาะ Bank KBank กับ BBL น่าจะขึ้นไปทดสอบที่ 180 ถึง 200 บาท ก่อนสิ้นปีนี้ได้แน่นอนแล้วจะเห็นเซ็ต1,550 จุด แล้วก็กลุ่มที่จะไฮไลท์หนักมาก็จะเป็น Healthcare ที่กองทุนทั่วโลก Wellness ทั้งหมดจะต้องลงทุนคือ Healthcare Banking Insurance ทั้งหมด แล้วก็กลุ่มของ เทคโนโลยี AI ชิป Semiconductor ทั้งหมด แล้วก็กลุ่มของอุตสาหกรรมแน่นอนครับ คือพลังงานไฟฟ้าพลังงานลมทั้งหมด ก็คือ 9 GPSC เลือกลงทุนให้ดีนะครับ ยังยืนยันว่า Opportunity Consolidate จะจำขึ้นตลอดเวลา เพราะ cover short position แล้วก็เงินใหม่เข้ามา 4-5 หมื่นล้านภายในสิ้นปีนี้สำหรับวายุภักษ์2และกองทุนเงินเก่าๆ ก็จะมีอยู่อีก นี่คือมอนิเตอร์ภาพรวมทั้งหมด สวัสดีครับ